สวัสดีครับอยู่กับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งเช่นเคยนะครับก็วันนี้ ช่างคมพามาจัดชุด ลงตู้ลำโพงนะครับสำหรับ อุปกรณ์ DIY นะครับผมชุดนี้จะเป็นชุดกำลังวัตต์200 วัตต์นะครับผมจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนกันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆต่อไปนะครับผมโอเค นะครับในส่วนของอุปกรณ์ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานนะครับ อุปกรณ์เริ่มต้นนะครับในคนที่ต้องการทำลำโพง DIY นะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดกำลังขับ200 วัตต์นะครับ200 วัตต์ RMS นะครับ สามารถขับตู้ลำโพง ที่ใช้ดอกลำโพง sub bass อยู่ที่ ตั้งแต่3นิ้วขึ้นไปจนถึง8นิ้วนะครับ8นิ้วก็ให้ใช้ดอกแม่เหล็ก1ชั้นนะครับโครงปั๊มดีกว่าเนาะไว้เดี่ยวนะครับผมกำลังวัตต์ดอกลำโพงอยู่ที่ ช่วง100ถึง150 วัตต์นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ไปเริ่มที่เจ้าตัว ตัวนี้เลย Amp Power Amp ขับนะครับชุดนี้เราจะใช้เป็นตัว ZKTB21F นะครับเป็นของ Wuxi Audio งานแท้นะครับตัวนี้ ตรงนี้ผมเปลี่ยนคาปาตัวใหญ่ให้เนาะจากเป็นตัวเล็กค่าอยู่ที่ตัวเล็กนะครับ 6,800 มิลลิแอมนะครับผม ต้องขออภัยนะครับเสียงรถ หน้าบ้าน แล้วก็ตัวเล็ก ตัวเดิมจะเป็น 6,800 มิลลิแอมนะครับในส่วนนี้ก็จะมี อะไรนะเขาเรียกว่า เพิ่มโมเพิ่มเติมให้นิดหน่อยนะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับผม ต้องขออภัยเนาะมีรถวิ่งไปมานะครับผมอันนี้คือกำลังขับ200 วัตต์ RMS ช่อง sub 100 วัตต์ซ้ายขวา 50-50 นะครับเสียงดีนะครับเสียงดีใสแจ้วเลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของดอกลำโพงผมจะใช้เป็น ชุดนี้ HK นะครับ4โอห์ม100 วัตต์นะครับ Subwoofer หน้าตาด้านในเป็นแบบนี้ งานแท้นะครับ งานดีงานแท้นี่ ในส่วนของซับ 6.5 นิ้วนะครับมันลงตัวพอดีนะครับส่วนของเสียง กลางใช้3นิ้วออร่า4โอห์มตัวนี้ ใช้ตัวนี้นะครับผมที่จะ จัดเซตให้ตัวนี้นะผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่หนึ่งเนาะลูกค้าคู่หนึ่งนะครับ <coughs> ในส่วนของเสียงแหลมจะใช้ของ HK ครับ HK ไทเทเนียมนะครับหน้ากากป้องกัน แบบนี้นะครับป้องกันการกดยุบนะครับตัวนี้ใช้ดีเลย นะครับใช้ดีเลย ใช้ตัวนี้ก็คู่หนึ่งพอดีนะครับผมในส่วนของ C C ผมใช้ <coughs> C สีฟ้าตัวนี้เป็นของ G ดังนะครับ G ดัง B Bipolar ค่า 3.3 ไมโครฟาราด100 โวลต์นะครับผมหนึ่งคู่นะครับ นี่คู่นี้เนาะ แล้วก็ <coughs> ชุดเพจเป็นชุดเพจทึบแบบนี้นะครับ ดำยิงทรายตัดด้วยขอบสีทองสวยงามด้านหลังเดินระบบเดินสายให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเอาไปต่ออีกนิดหน่อยก็ใช้งานได้เลย ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราใช้แบตเตอรี่ยิงตรง แบตเตอรี่ยิงตรงจะเป็นตัว 6S 6M นะครับ 6S 6M ตัวนี้ลาย FIPO 4 นะครับ ปลอดภัยแพ็คอย่างดีนะครับหัวจะเป็น XT60 นะครับหัวตัวผู้ตัวเมียเนาะเขาก็ไปเข้าสายเพิ่มเติมได้นะครับปลอดภัยสูงสุดนะครับไม่มีระเบิดนะครับใช้งานยาวนาน 4-5 ชั่วโมงเหลือๆนะครับผม แล้วก็หัวชาร์จจะเป็น ตัว 21.9V 2A นะครับผมชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมงเต็มนะครับประมาณ 3-4 ชั่วโมงเต็มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนชุดนี้ที่จัดระบบให้นะครับราคาจบอยู่ที่ 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาทก็คือได้ครบชุดเลยนะครับก็อุปกรณ์เนี่ยคือมาตรฐานแล้วก็ดีนะครับผมบางคนอาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้ก็ อาจจะมีโค้ดส่วนลดใน Shopee ออนไลน์หรือ Lazada นะครับก็ลองดูกันนะครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมติดแฮชแท็กสินค้าใต้วิดีโอนะครับตรงคำว่ากดเพิ่มเติมใต้วิดีโอนะเพื่อนๆลองไปกดดูถ้าใครมีส่วนลดเยอะก็กดในแอป Shopee หรือแอป Lazada หรือแอปออนไลน์อื่นๆได้นะครับผมก็ ไม่ว่ากันเนาะส่วนใครต้องการให้จัดชุดให้ลงตัวกับดอกลำโพงหรืออุปกรณ์ที่ลูกค้ามีเนี่ยก็บอกได้ อันนี้ก็จัดให้ได้นะครับผม ประมาณขนาดนี้นะ ในส่วนของ งานรุ่นอื่นๆนะครับเผื่อว่าใครต้องการ ให้จัดสรรเพิ่มเติมเนี่ยช่างคมยินดีให้บริการนะครับก็วิธีการนะครับ <coughs> ติดต่อช่างคมก็จะมี Line ID นะครับใต้วิดีโอหรือว่า Line ID หน้าเลยนะหน้าวิดีโอด้านบนนะครับหรือเข้าไปกดเพิ่มเติมก็จะมีข้อมูลการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร Facebook YouTube Line นะครับผมติดต่อช่างคม Power Sing ได้เลยนะครับ ก็อุปกรณ์สามารถที่จะจัดให้ได้ตั้งแต่ชุดเล็กๆจนถึงชุดใหญ่ไปเลยชุด 4 นิ้วก็ได้ถึง <coughs> 12 นิ้วคู่จะเอาแอมรถยนต์รถบ้านหรือ อะไรก็ได้นะครับแต่ว่า ทักมาสอบถามมันก่อนเนาะจะได้หารือปรึกษากันนะครับว่าผมมีชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้เนี่ย จะยังไงนะครับบางคนก็ มีแค่ power amp ตัวเดียวนะแต่ว่า <coughs> หาดอกยังไม่ได้เนาะบางคนก็มีแค่ดอก ช่างผมมีดอกตัวนี้เนี่ยแล้วผมจะ เอา power ตัวไหนขับแบตเตอรี่ผมต้องการตัวไหน เสียงกลางล่ะเสียงเบสเสียงแหลมตรงไหนมันเหมาะสมมันลงตัวกัน แต่ระบบไฟบ้าน switching ผมต้องใช้ตัวไหนอันเนี้ยสำคัญมากนะครับพวกนี้สำคัญมากเราต้อง balance กันให้ครบนะครับ หมายถึงจัดระบบให้มันพอดีไม่งั้นมันก็จะเกิดปัญหาหนึ่งเปิดตัด2เปิดแล้ว นู่นนี่นั่นนะครับมีเสียงอย่างนั้นอย่างนี้แบบนี้เจอบ่อยเจอเยอะมากเลยนะครับอันนี้ก็ต้อง <coughs> อะไรนะ ทำระบบให้ลงตัวก่อนนะครับก่อนที่ จะเอาไปลงตู้ไม่งั้นไปลงตู้ก็มีปัญหาทำไม่จบอีกนะครับหลายๆคน เนาะ ในส่วนของสายไฟก็เช่นกันนะครับ สายไฟเนี่ยผมแนะนำ เพื่อนๆหลายคนสายไฟชอบใช้สายเล็กเนี่ยสายตรงเนี้ย <coughs> นี่ให้ดูสายโคตรใหญ่นะ สายนี้ก็คือให้ดูที่ อะไรนะ สายทองแดงให้ใช้อันเนี้ย 2.0 ขึ้นไปนะครับ 2.0 ขึ้นไปตัวนี้ 3 มิลนะเนี่ยสายทองแดงตัวเนี้ย อันนี้สายชาร์จ2 มิลใช้สายนะครับ2 มิล ส่วนสายไฟเข้าไฟออกเนี่ย 2.5 ถึง 3 มิลขึ้นไปจะดีมากเพราะว่ายิ่งจ่ายกระแสได้เยอะก็ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าสายเล็กๆอ่ะมันใช้เฉพาะพวก LED หรือพวก ไฟโชว์ในตู้ทั่วไปนะครับมันไม่สามารถที่จะมาต่อแบบเดินระบบได้ไอเดินระบบกับสายลำโพงแล้วก็สาย LED ให้แยกกันนะครับให้แยกกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมเน้นใช้สายซิลิโคนนะสายซิลิโคนของรถยนต์มันจะเป็นทองแดงแท้ 95% ที่เหลือก็ผสมนิดหน่อยแต่ก็ดีกว่าพวกสายอื่นๆนะแต่มันราคาสูงหน่อย แต่ก็ไม่สูงมากหรอก คุ้มนะ ซื้อมาม้วนหนึ่งก็300กว่า นะครับก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมาแนะนำประมาณนี้แหละเพื่อนๆชุดนี้ก็เหมาะกับโครงหล่อได้นะครับถ้าตัวนี้ โครงหล่อแม่เหล็กชั้นเดียว พวก ซับไว้คู่ก็ขับได้นะครับแต่ก็ติดพัดลมเพิ่มอะไรนิดหน่อยเนาะโอเคนะครับก็ประมาณขนาดนี้ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างคมพาวเวอร์ซิ่งให้ด้วยนะครับ